สวัสดีครับ สวัสดีฮะสวัสดีฮะสวัสดี FC ทุกท่านนะฮะกับผมว่าหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งครับ ทาง Channel YouTube ช่องนี้แล้วก็ทางแฟนเพจ Facebook หรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง เช้าเช้าแบบนี้ก็คือผมส่งมอบรถยนต์นะครับ ส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับ กับวันนี้ภารกิจของผมก็คือการส่งมอบรถยนต์นะครับ กับ FC ที่อยู่แถวบางแคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่เป็นลูกค้าแนะนำบอกต่อนะครับ เคสนี้ลูกค้าที่แนะนำก็คือออกรถกับผมไปประมาณ 2 ปีแล้วนะครับ ออกไป 2 ปีแล้วก็เห็นเพื่อนต้องการที่ต้องได้รถนะครับ ก็แนะนำมาก็ขอบคุณมากในการแนะนำบอกต่อนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้า ไว้วางใจนะครับ ทั้งลูกค้าที่แนะนำและลูกค้าที่กำลังทำเรื่องนะครับ ก็ขอบคุณนะครับในการบริการในการไว้วางใจในการบริการของผมนะครับ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นไปชมกันก่อนนะว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับเขาบอกได้เลยรถคันนี้ค่อนข้างสวยมากนะครับ แต่งไม่เยอะฮะแต่งแบบนี้ก็จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ไม่ต้องการซิ่งมากนะครับ ต้องการใช้งานรถมีครอบครัวนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันนะกับรุ่น 4 ประตู X Series Speed สีขาวคันนี้ฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งวันนี้ครับเดี๋ยวรับชมได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้ฮะที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง รุ่นที่ขายดีนะครับ แล้วก็เป็นสีที่ ขายดีเบอร์หนึ่งของรุ่น X Series นะครับ กับ รุ่น X Series Speed นะครับโมเดล 2023 นี้นะครับ การตกแต่งคันนี้ก็คือ จัดตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับโปรนี้ที่ลูกค้าเลือกก็คือโปรเบาะหนังนะครับ ที่ผมพาเดินชมว่าเบาะหนังคันนี้จะสวยงามขนาดไหนนะครับ แต่เริ่มต้นด้วยออปชั่นสำหรับโปรที่ได้จากโปรเบาะหนัง เดี๋ยวผมพาเดินชมเลยนะครับ ว่าลูกค้าเลือกการตกแต่งแบบไหนบ้างนะครับ สำหรับคันนี้นะครับคันนี้ก็คือเลือก ล้อใบพัด7ก้านนะครับ7ก้านก็คือคันนี้ก็คือเป็นขีบเงิน แต่ลูกค้าเพิ่มขนาดของยาง ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็เพิ่มจากซีรีส์ที่จัดตามโปรก็คือขยับมาที่ซีรีส์25550 นะครับ คันนี้ก็คือกดหน้าลงมา 1 นิ้ว ขนาดยาง ตามนี้ก็คือลูกค้าเพิ่มเงินจากโปรโมชั่นนะครับ ตรงนี้ ขนาดความกว้างของล้ออยู่ที่ 9.5 นิ้วนี่ครับ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ เพราะล้อชุดนี้จะใส่ ในรุ่นยกสูงได้เลยนะครับล้อใบพัดแบบนี้ ส่วนล้อหลังก็คือใส่เท่ากัน ด้านหลังก็คือใส่ยาง 255 50 เท่ากันนะครับ ส่วนด้านหลังก็คือโหลด 2 นิ้ว นี่คือทรงของรถคันนี้นะครับ หน้า 1 นิ้วหลัง 2 นิ้วนะครับ ก็ไม่เตี้ยเลยครับ ทรงแบบนี้ ก็ขับสบายแน่นอนนะครับด้วยยางที่ค่อนข้างหนาขึ้นแล้วก็ความสูงของรถ ที่โหลดไม่เยอะนะครับ แล้วก็มีชุดแต่ง ที่มาจากโรงงาน ชุดแต่งรุ่น X Series ก็คือตกแต่งจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ การรับประกันก็คือรับประกันไปพร้อมกับตัวรถ 3 ปีหรือว่า 100,000 กิโลนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือข้อดีของชุดแต่งที่มาจากโรงงานนะครับ โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ทุกอย่างมาจากโรงงานหมด การรับประกันทุกอย่าง รับประกันไปกับตัวรถเลยนะครับ ตรงนี้ ส่วนด้านหลัง ก็สวยงามครับกับรุ่น X Series นะครับ ก็ออปชั่นทุกอย่างมาแบบนี้เลยนี่ สติกเกอร์ลายใหม่นะครับ ของรุ่น X Series Speed นี่ ก็ค่อนข้างสวยนะครับ สำหรับโปรเบาะหนัง ก็เดี๋ยวผมพาเดินชมนะครับ ว่าด้านในเบาะหนังคันนี้ตกแต่งโทนแบบไหนนะครับ นี่คือเบาะหนังนะครับ เบาะหนังก็คือจริงๆรุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เราก็คือเปลี่ยนจากผ้ามาเป็นหนังโดยการเย็บ ให้ คุมโทนแบบตัว X Series เนี่ยฮะ แบบคนตรงด้านในก็คือของ X Series เอกลักษณ์ของเขาคือจะเป็นโทนดำแดงอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็คือเบาะหนังเราก็คือ เย็บให้แบบนี้เลยฮะ โทนดำแดงเหมือนกัน ตะเข็บ เดินตาม ตะเข็บของผ้าเดิมเลยนะครับ ตรงนี้นะครับค่อนข้างสวยงามนะครับนี่ครับ เบาะผ้าเดิมเรายกเบาะผ้าเดิมออกเหลือไว้แต่แค่โครงอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ใส่เบาะหนังตัวนี้หุ้มเข้าไป นี่ฮะ ค่อนข้างจะสวยแล้วก็ รับกับตัวคอนโซลหน้าที่เป็นโทนสีดำแล้วก็มีตัวสีแดงนี่ครับ สวยมากนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ โปรโมชั่นนี้สำหรับรุ่น X Series ต้องการเปลี่ยนเป็นเบาะ หนังแบบนี้ก็แจ้งความประสงค์มาได้เลยนะฮะ นี่ ด้านหลังก็ค่อนข้างสวยนะครับ ก็ค่อนข้างลงตัวนะครับ เพราะว่ารุ่น X Series คือข้างในเป็นโทนดำอยู่แล้วครับ หลังคาก็ดำนะครับ แผงประตู มีสีแดงตัดก็สวยครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ลูกค้าเลือกการตกแต่งเองนะครับ เคสนี้ลูกค้าบอกว่าอยากได้ โปรเบาะหนังที่ เป็นเบาะหนังโทนแบบนี้นะครับ ผมก็ส่งรายละเอียดให้ลูกค้าดูลูกค้าเห็นแล้วลูกค้า ชอบใจนะครับ ก็ถูกใจโปรนี้ก็จัดให้ฮะกับ FC ที่อยู่แถว บางแคนะครับ เคสนี้ก็เดี๋ยวยังไงพบกับการส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ที่ส่งมอบได้จริง ตามโปรโมชั่นนะฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยวรับชมได้เลยนะครับผม ก็อันนี้เป็นประกัน ปกติออกไปก็คือประกันเขาจะส่งถึงแต่ว่าคุณมันได้เลย ส่งมาให้เลย ก็ ไม่อยากให้ใช้เลยเก็บไว้ก่อน ขับได้ปกติเหรอ
นานๆจับที
อยากก็ถามเพื่อนเลยมีอะไรก็ถามเพื่อนได้เลย พวกประแจแม่แรง ดูยางอะไหล่นะครับยางอะไหล่มีเนาะ ยางอะไหล่ ยางอะไหล่แล้วก็แม่แรง
ไม่มีอะไรมามัดดอกไม้
ครับอันนี้แม่แรงนะนี้มีนะครับอาจจะปรับอย่างนี้ แม่แรง ประแจ พวกอุปกรณ์คนถอดฝั่งนี้นะ ตัวสาแหรก ถ้าลูกค้าจะทำ
รูระบาย
เหมือนกันครับ ไม่เหมือนเป็นตัวแสงอะแสงมันมาส่องตรงนี้ หลายคนนะบอก2 ปีแล้วบอกผมว่า
เสร็จหมดแล้วใช่ไหมพี่
เสร็จแล้วครับเรียบร้อยครับรอเลิกอย่างเดียวนะ
โอเคพี่คือไปได้เลยใช่ไหมพี่
ไปได้เลยครับถ้าลูกค้านี่มันกี่โมงอ่ะ
ตอนนี้นะพี่
อ๋อโอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ร้อนนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์นะครับกับ ลูกค้าครับก็เป็นเคสที่แนะนำครับลูกค้าออก กับที่ผมไปนะครับใช้บริการมา2 ปีแล้วนะครับก็แนะนำเพื่อน กลับเข้ามาใช้บริการอีกนะครับก็ยินดีครับขอบคุณมากที่ลูกค้ายัง จำผมได้นะครับแล้วก็ยังไว้วางใจเนาะให้ผมดูแลเพื่อนของลูกค้าเองนะครับก็ ขอบคุณจริงๆนะครับก็การบริการครับไม่มีอะไรมากก็คือผมก็พยายามบริการทุกเคสได้เต็มที่อยู่แล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ ลูกค้าเองเนาะลูกค้าก็คือไว้วางใจผมก็เต็มที่อยู่แล้วในการบริการนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็แวะเข้ามาสอบถามทักทายกันได้เลยนะต้องการเป็นเจ้าของรถใหม่ป้ายแดงเหมือนลูกค้าท่านนี้ ก็ยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้ครับบ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะฮะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ